ปลาดิษเนี่ยมันมาจากเป็นช่วงที่ทำปลาเยอะๆงั้นเอาคำว่าปลากับปลาดิษเนี่ยมารวมกันไหมเรามองว่ามันเป็นงานศิลปะของเราชิ้นหนึ่งที่เราตั้งใจทำมัน ความตั้งใจอีกอันนึงเลยคือความจริงไม่ว่าเป็นหลักๆคือเมย์อยากเก็บเรื่องราวอะอย่างถ้าเห็นเมื่อเช้าตอนไปเอาปลาบ้านเมย์เป็นครอบครัวใหญ่มีลูกหลานเยอะแต่เมย์คิดว่าพอหมดรุ่นเมย์ไม่น่ามีใครทำถ้าเราเก็บปลาดิษไว้เนี่ยอย่างน้อยมันมีเรื่องราวให้เก็บกัน
ถูกต้องปล่อยใจฝันอย่าไปคิดทฤษฎี
ดูความสวยงาม ดู สวัสดีค่ะชาว Sauce ตอนนี้เป็นเวลาตี 4กว่าๆนะคะ หลักๆคือตอนนี้เราเริ่มต้นที่ BrandThink แน่นอนว่าเราไม่ได้กินข้าวที่ BrandThink แน่นอน แต่เรากำลังจะนั่งรถตู้นะคะ เดินทางไปที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีร้านอาหารลับๆที่ซ่อนตัวอยู่ ก็ไม่ลับหรอก แต่ว่าซ่อนตัวอยู่ที่ชลบุรีนะคะ แล้วแต่ละวัตถุดิบของร้านเนี้ยมันตามฤดูกาลมากๆ ซึ่งเราไปฤดูฝนเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวของร้านอาหารร้านนี้กันนั่งรถตู้ไปด้วยกันเลย เราก็มาถึงจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ แล้วเราก็มาพบกับพี่เมย์เย่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เมย์จากร้านปลาดิษค่ะร้านปลาดิษตอนเริ่มทำเลยเป็นช่วงที่เราทำปลาเค็มเยอะๆอะค่ะทำปลาเค็มมาสักพักนึงเกือบ2 ปีแล้วเนาะจนวันหนึ่งเราอยากจะเริ่มแบบให้ปลาเค็มเราสื่อสารกับคนข้างนอกคนอื่นๆที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยอยากหาชื่อเรียกช่วงที่เราทำปลาเนี่ยเราสองคนมองงานปลาของเราเนี่ยเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งปลาดิษมันก็เลยเหมือนเป็นงานศิลปะของเราสองคนอะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราสองคน
วันที่เรามาเนี่ยก็คือร้านของพี่เมย์อยู่ที่นี่
ก่อนหน้านี้ทำร้านที่นี่ค่ะที่บ้านจะมีร้านอาหารเล็กๆอยู่ตรงหน้าทะเลตอนนี้เลยย้ายกลับไป
แสดงว่าที่เรามาที่นี่ก็คือ
วันนี้แค่มาเอาปลาค่ะ
มาเอาปลาแล้วก็กลับไปทำที่ร้าน
ใช่ค่ะจะเป็นแต่ช่วงเช้าเลยบางทีเรือก็จะเข้าในคลองนี้บางทีเรือเข้าหน้าหาด ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยจะแจ้งว่าเราให้ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารมาล่วงหน้า
ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะคำนวณออกมาแล้วว่าเราอยากได้อะไรประมาณเท่าไหร่ก็จะแจ้งเพราะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยใช้เวลาออกไปหาไม่เหมือนกันอย่างสมมุติต้องการปูม้าบางทีอาจจะต้องวางทิ้งไว้2 วันวันที่3ถึงจะไปเก็บได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง ปะ
วันนี้ค่ะพอดีหลังบ้านเนี่ยน้ำมันลงแล้วเขาเลยเอาปลาขึ้นมาให้เราก่อนเพราะถ้ารอลงไปเองก็จะค่อนข้างลำบากคือของเมย์ส่วนใหญ่จะให้เขาแช่แยกเฉพาะให้เพราะบางวันนะคะถ้าเป็นแบบได้หมึกปูม้าหรืออะไรเงี้ยจะพยายามให้เขาเก็บวิธีแยกให้คือถ้าเป็นแบบง่ายเลยอ่ะก่อนหน้านี้ที่เป็นเรือใหญ่กว่านี้มันจะมีเก็บใต้ท้องเรือกันนะคะก็จะวิธีเอาน้ำแข็งบดเนี่ยลงไปใส่พอได้ปูได้ปลามาก็จะเอาลงไปแช่หรือว่าเป็นลักษณะถังที่ใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่แล้วก็เลี้ยงน้ำไว้ในนั้นให้เป็นน้ำเย็นแล้วก็เอาพวกปลาไปใส่มันสดเหมือนกันค่ะแต่พอเวลาแล่ออกมาแล้วเนี่ยลักษณะเนื้อมันจะต่างกัน
ค่ะ โห
วันนี้ได้ถือว่าน้อยปกติจะเยอะกว่านี้
ปกติเยอะนี่คืออ่ะกี่ตัว
เยอะแล้วแต่ชนิดค่ะบางทีมันมีปลาเล็กด้วยถ้าไปวางอวนลอยตอนเช้าอ่ะเป็นปลาเล็กได้เป็นหลักแบบ20โล30โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอาไปใช้ที่ร้านทั้งไม่ได้ทั้งหมดอ่ะก็จะมีแบ่งขายทำปลาเค็มด้วยทำปลาหวานด้วยวันนี้ได้ไอ้สากค่ะได้สร้อยนกเขาแล้วก็เป็นหมูสี
ไอ้สาก อันนี้
คือ2ตัวนี้แล้วก็ปลาสักหรือว่าถ้าเขาเรียกเพาะปลาน้ำดอกไม้
พอเราได้ปลามาอย่างนี้แล้วเราจัดการยังไงต่อ
ส่วนใหญ่จะเอากลับไปทำต่อที่บ้านค่ะแล้วก็ทีนี้เมย์จะไปคัดเลือกว่าเมย์จะมีแบบเมนูทอดเมนูแกงต้มอย่างเงี้ยก็จะไปคัดเลือกเนื้ออีกทีนึงว่าปลาชนิดไหนเหมาะกับเอาไปทำอะไรแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกเป็นเมนูมาสมมติว่าของสำหรับนี้เป็นปลาต้มมะกอกอย่างเงี้ยเลือกมาแต่ลูกค้าจะไม่รู้ว่าได้กินปลาชนิดอะไรก็จะไปรู้ตอนทานซึ่งตอนนั้นเราจะไปอธิบายว่าทำไมถึงควรเป็นปลาชนิดนี้
ทำไมพี่เมย์เลือกใช้วัตถุดิบจากประมงพื้นบ้าน
มันทำมาตั้งแต่เด็กเนอะเราเห็นกระบวนการอย่างเงี้ยไม่เห็นไม่ก็รู้แล้วว่ามันสดหรือไม่สดมันจะเป็นเรื่องของเนื้อสัมผัสเรื่องของกลิ่นอย่างปลาบางชนิดเนี่ยตอนสดจะเป็นกลิ่นหนึ่งตอนไม่สดจะกลิ่นแบบเรารู้เลยว่าอันนี้เป็นแบบปลาหลายวันมันสบายใจกว่าว่ามันไม่ต้องมาเจอสารเคมีในการแบบมาแช่มาทำให้เขาคงความสดก็อย่างนี้ปลอดภัยกว่าปลาดิษมันเลยถูกใส่แผนของเมย์กับพลอยเข้ามาด้วยคือเป็นแผนเกษียณอายุมันเลยเป็นแบบจนถึงตอนแก่ตัวแล้วอะค่ะเราจะอยากมีชีวิตยังไงยังอยากแข็งแรงอยู่มันก็เลยเริ่มมาแบบถ้างั้นเราก็กินปลอดภัยงั้นก็กินตามฤดูกาลที่มันไม่ต้องเจอเคมีก็ถูกเอาจับเรื่องราวพวกนี้เข้ามาใส่
ซึ่งเมนูวันนี้ที่พี่เมย์จะทำให้นุ่นกินคืออะไรคะ
มีทั้งเมนูตัวปลาทอดปลาต้มด้วยแล้วก็มีเมนูอื่นเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปรอดู
เป็นความลับอยู่ได้งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าพี่เมย์จะทำอะไรให้เราบ้าง
ก่อนจะหยุดงานประจำแล้วก็มาทำร้านปลาดิษอะค่ะก็ทำงานโรงแรมที่สุดท้ายที่ไปทำกันอยู่ที่ภูเก็ตทำมาเป็น10 ปีเหมือนกันตอนเราอยู่ในครัวแล้วเราทำอาหารมันก็สนุกค่ะพอจุดหนึ่งที่มันเริ่มขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นเรื่องของการทำรายได้การทำกำไรเรื่องเอกสารเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบที่เราอยากทำจนจุดหนึ่งเราคุยกันว่าเราไม่ต่อสัญญาแล้วไปหาพื้นที่ที่เราจะทำอาหารในแบบที่เราอยากทำ ก็เลยเป็นจังหวะแบบแม่พลอยบอกว่างั้นไปสกลไหมไปบ้านเราอากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นจะได้ไปอยู่ดูแลยายแทนแม่เป็นจังหวะพ่อพลอยอ่ะเขามาเริ่มปรับสวนก็อยากให้พลอยอ่ะกลับเข้าไปช่วยงานที่สวนแล้วเหมือนคุยกันตลอดอยู่แล้วว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่ามีความสุขร่วมกันงั้นก็ตัดสินใจง่ายเลยงั้นกลับบ้านก็คือกลับมาชลบุรี เสิร์ฟเป็นสำรับเพราะว่าบ้านมีครอบครัวใหญ่เวลากินข้าวอะลักษณะคือปูเสื่อแล้วก็นั่งล้อมวงกันในนั้นจะมีหลายรุ่นอายุเวลายายหรือว่าป้าๆน้าๆทำกับข้าวเนี่ยมันก็จะถูกทำมาแบบสำหรับทุกคนกินได้พร้อมกันในหลายช่วงอายุทุกคนต้องรอเพื่อตักพร้อมกันกินพร้อมกันมันน่ารักมากเลยมันถูกสอนเวลาที่กินข้าวกับคนอื่นอะก็เลยงั้นกินแบบบ้านเรา ก็ไปคุยกับที่บ้านค่ะว่าช่วงนี้บ้านเรากินอะไรกันอะจำได้ไหมเมื่อก่อนตั้งแต่แบบยายอยู่เขาก็จะก็นี่ไงยายกินไอ้นี่ไงช่วงนี้เราทำไอ้นี่มีไอ้นั่นออกอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมาจับใส่สำรับแต่อย่างแบบผลไม้อย่างเงี้ยก็จะถูกเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าสมัยนี้มันบางฤดูกาลมันมีน้อยหรือมันไม่มีเลยก็โอเคถ้างั้นมันเปรี้ยวจากอันนี้ไม่ได้งั้นเปรี้ยวจากอะไร ตอนแรกทำปลาขายอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้แบบงานปลาเราอะมันไปถึงต่อคนอื่นๆได้ก็ต้องเริ่มนิยามเริ่มให้ชื่อเลยเกิดมาเป็นปลาดิษฐ์เนี่ยค่ะความตั้งใจอีกอันนึงเลยคือเมย์อยากเก็บเรื่องราวอะอย่างถ้าเห็นเมื่อเช้าตอนไปเอาปลาบ้านเมย์เป็นครอบครัวใหญ่มีลูกหลานเยอะแต่เมย์คิดว่าพอหมดรุ่นเมย์ไม่น่ามีใครทำเลยคิดว่าแต่อย่างน้อยถ้าเราเก็บปลาดิษฐ์ไว้เนี่ยอย่างน้อยมันมีเรื่องราวให้เก็บกันงั้นเอาคำว่าปลากับปลาดิษฐ์เนี่ยมารวมกันไหมเรามองว่ามันเป็นงานศิลปะของเราชิ้นหนึ่งที่เราตั้งใจทำมัน
และตอนนี้นะคะ นุ่นก็อยู่กับพี่พลอยนะคะ มือแล่ปลาอันดับหนึ่งแห่งร้านปลาดิษฐ์นะคะ เพราะว่าแล่อยู่คนเดียว อยากให้พี่พลอยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหน
พลอยค่ะก็อยู่ร้านปลาดิษฐ์เนี่ยแหละค่ะทำคู่กับพี่เมย์หลักๆก็จะเป็นคนแล่ปลาให้เตรียม ingredient ทั้งหมดให้นะคะช่วยทำด้วยแต่ก็จะเป็นคนอธิบายให้ลูกค้าฟัง
มีการตัดปลาตรงนี้ออกแต่ว่าไม่ตัดออกเงี้ยมันคืออะไรคะ
อ๋อค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นปลาที่สำหรับมาใช้ที่ร้านนะคะจะแยกออกจากปลาที่ต้องขายกับแม่ค้าเป็นประจำหนึ่งเลยคือความเย็นอ่ะมันจะต้องอยู่ในระดับที่มันถึงอยู่ตลอดนะคะแล้วก็การตัดหางปลาหรือว่าการตัดเหงือกนิดหน่อยนะคะเพื่อว่าให้สภาพปลามันอยู่ในระดับที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วกันมันเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติของปลา
อย่างการตัดนี้ก็คือทำให้แบบเนื้อปลายังสดอยู่อย่างนี้เหรอคะ
คือในตัวปลาค่ะก็จะมีเลือดมันวิ่งอยู่เนาะเราเอาเลือดมันออกไปเพราะเลือดมันทำให้คาวงั้นถ้าเกิดเลือดมันออกไปได้ประมาณนึงข้อดีของเราคือดีกว่าที่อื่นคือบ้านเราอ่ะใกล้ทะเลงั้นการจัดการของเราจะเร็วกว่าที่ที่เขาต้องขนส่งไกลๆงั้นทำมาในระดับนึงแล้วพอมาถึงที่บ้านก็จะรีบแล่เพื่อให้เนื้อค่ะมันยังคงความสดแล้วก็ไม่ให้เลือดอ่ะมันเข้าไปในเนื้อเยอะซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้รสของปลาเปลี่ยนไปซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าวันเนี้ยเป็นแบบนี้เราควรจะเอาไปทำอะไร
อืม อืม
skill พวกนี้ได้มาจากไหน
เรียนมาก่อนเรียนทุกสิ่งอย่างในเป็นที่เป็นทฤษฎีของการทำอาหารแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างมันเกิดจากความที่เราชอบที่จะแบบแล่มันนั่นแหละมันยิ่งเจอปลาแปลกขึ้นหรือว่าปลาที่แบบไม่เคยได้ไม่เคยแล่มันก็ยิ่งสนุกมันก็ยิ่งอยากรู้ชอบแล่แต่ไม่ได้ชอบตก
แล้วพี่พลอยบอกจะให้นุ่นไปแล่ต่อขอเทคนิคดีกว่าเทคนิคการแล่ปลา
จับให้มั่นค่ะอย่าให้ตรงช่วงคีบอะมันโดนมือเฉยๆที่เหลือเราก็ปล่อยใจฝันไว้ที่ปลายมีด
ได้ค่ะเชฟ
ทำได้ไหม
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วเกล็ดมาแล้ว
ไงเห็นปะ
ถูกต้องปล่อยใจฝันอย่าไปคิดทฤษฎี
ดูความสวยงาม่ดูแล่ปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบเนี้ยไปให้พี่เมย์ทำต่อนุ่นจะไปเป็นลูกมือด้วยงั้นเราไปเข้าครัวกันเลยดีกว่านี่สวย
ใช มาค่ะ
ปลามาเสิร์ฟแล้วค่ะพี่เมย์แล้วปลาเนี้ยค่ะพี่เมย์จะทำเมนูอะไรอะคะ
วันนี้จะทำตัวปลาทอดเกลือน้ำพริกมะกอกค่ะแต่เดี๋ยวเราเริ่มทำตัวน้ำพริกก่อนเลยเพราะว่าปลาจะทอดแค่แป๊บเดียวเลย
ตอนแรกมันเป็นช่วงฤดูหนาวก่อน
ก็จะเป็นตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราแล้วก็เป็นฤดูร้อนก็เป็นกุมภามีนาเมษาแล้วก็เป็นฤดูผลไม้หอมค่ะพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วตอนนี้ก็คือสำหรับเดือน9สิงหากันยาตุลาปีหนึ่งก็เลยมี4 สำรับ
ผลไม้หอม สี่สำรับ มันก็จะมีไฮไลท์ของแต่ละสำรับละค่ะ เช่นถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีต้มกะทิใบมะขามซึ่งเป็นปลาสละมันก็จะเป็น period ช่วงที่จะหาปลาสละมาทำเค็มได้ก่อนเข้าหนาวเนี่ยทำเป็นต้มกะทิได้ก็จะเป็นช่วงนั้นนะคะซึ่งเอกลักษณ์ของเขาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เผ็ดที่สุดละฤดูร้อนก็
ได้เยอะ มันก็จะมีพวกหอยก็จะเอา
แกงคั่ว
มาใส่ แต่ก็ยังมาใส่แบบผลไม้ที่อยู่ทางนี้อย่างเช่นเราทำแกงคั่วสับปะรดหอยซิ่วพอฤดูผลไม้หอมนี่ก็คือง่ายๆเลยมันเป็นช่วงที่ผลไม้ออกเยอะแล้วเราก็ใช้เทคนิคของยายอยู่แล้วว่าอ้าวถ้างั้นมันมีของพวกนี้ก็เลยเอามาใส่ก็จะเป็นช่วงที่มีผลไม้เป็นส่วนผสมในอาหารเยอะที่สุด ความจริงยายสอนตั้งแต่วิธีการใช้เตาในการคุมไฟสอนว่าสมมุติทำกับข้าว5อย่างแล้วจุดไฟ1ครั้งต้องทำอะไรก่อนหลังส่วนเทคนิคเนี่ยจนมาตอนนี้ยังนึกถึงแกก็คือภาพแกจะเป็นแบบพอเข้าครัววันนี้ทำแกงส้มก็จะดูว่าในครัวมันมีอะไรหรือว่าละแวกบ้านเนี่ยมันมีอะไรว่าแกเก่งรสชาติมากเลยอะมโนเก่งมากว่างั้นเดี๋ยวแบบแกงส้มหม้อนี้แกจะใส่อะไรให้มันเปรี้ยวถ้ามะขามเปียกไม่มีหยิบอะไรใช้ก็ได้พอมาถึงตอนนี้ที่มันเป็นเทรนแบบกินตามฤดูกาลถ้ายายอยู่ยายก็คงแบบมันก็มีมานานแล้วเนาะอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไรคะพี่เมย์
ตัวนี้เป็นมะกอกดองค่ะแต่ว่าเราสับไปประมาณนึงแล้วเพื่อให้เวลาตำแล้วมันตำง่าย
อ่า ขอชิมได้ไหมพี่เมย์
ได้เลยค่ะลองชิม
ชิมนิดเดียวพอค่ะเดี๋ยวของมันหมด
ดู เราจะเค็มๆแล้วก็เป็นมีกลิ่นเฉพาะของเขา
แต่ที่นุ่นแบบชิมตัวมะกอกเมื่อกี้มันเค็มมากเลยอะ
ค่ะ
แล้วพี่เมย์คุมรสชาติยังไงอะคะ
จะไปคุมคือมันจะมีความเผ็ดเข้ามาช่วยด้วยความหวานของหอมแดงหวานจากน้ำตาลแล้วก็เปรี้ยวมะนาวเข้ามาก็จะเป็นรสจัดของแต่ละวัตถุดิบพอเราเคี้ยวกลมๆรวมกันเนี่ยก็จะพอดีกัน
อืม อ๋อ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะกับเมนูแรกชื่อเมนูว่าอะไรนะคะ
ปลาทอดเกลือน้ำพริกมะกอกค่ะ
เหมือนน้ำพริกกะปิเนาะแต่ว่ามันเป็นน้ำพริกมะกอกนะ
ต้องบอกว่าในบางช่วงที่ไม่มีกะปิใช้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวเนี้ยมาแทน
อืม นุ่นเห็นวัตถุดิบต่างๆตรงเนี้ยเยอะแยะมากแต่ว่าไม่คุ้นตาสักอย่างเลยอันนี้พี่เมย์เอามาจากไหนอะคะ
มันมาจากหลายแหล่งค่ะของพวกนี้ได้มาจากการเดินทางอย่างแบบไประนองแวะสมุทรสงครามสมุทรสาครกับจันทบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนรสที่เราได้กินแล้วก็ชอบในการทำเครื่องปรุงของเขาอะในแต่ละพื้นที่ส่วนตัวเมย์ว่ามันไม่ต้องผ่านกระบวนการที่เจอพวกเคมีอะไรเยอะยังมีความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่แล้วพอได้ชิมแต่ละอันเนี่ยมันเป็นรสของแต่ละบ้านที่ความสนุกคือพอชิมอย่างเช่นชิมน้ำปลานี้มันเป็นไปเองว่านึกต่อเลยว่าอยากจะเอาไปทำเมนูอะไรอยากจะเอาไปกินแบบไหนน่าจะสนุกตอนได้จินตนาการว่าเดี๋ยวจะเอากลับมาทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เมนูนี้คืออะไรครับพี่เมย์
ตัวนี้เป็นแกงคั่วลำไยหมึกแดดค่ะวันนี้ใช้เป็นหมึกกระตอยหมึกกระตอยก็เป็นหมึกตัวแบบเป็นตัวเล็กๆเลยเรียกหมึกกระตอยพอได้มาล้างทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วเราก็ไปแดดค่ะแบบแดดเดียวแล้วก็เก็บแห้งๆแบบนี้เอาไว้ใช้หน้ามรสุมนะคะก็ใส่พริกแกงคั่ว
อ๋อตัวเล็กๆอันนี้ใครสอน
ถ้าครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นทำกับยายเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นการดูเขามากกว่าแล้วก็ช่วยหยิบจับในครัว
ในที่สุดนุ่นก็รอเวลานี้มันเนิ่นนานแล้วจริงๆอะทุกเมนูที่พี่เมย์ทำออกมานุ่นไม่คุ้นเลยมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะในแต่ละเมนู
ตัวแมงกะพรุนที่เราจะทำเฉพาะฤดูมรสุมเนี่ยแหละค่ะช่วงสำหรับเดือน9ที่มันจะหาตัวแมงกะพรุนในแถบบ้านเราเนี่ยที่ยังหาได้ง่ายอยู่
อืม
แล้วก็มีกินแค่เฉพาะสำรับนี้เลยค่ะที่บ้านจะกินกับพริกเกลือถั่วตัดค่ะ
คืออย่างแรกที่ได้ชิมเลยอะค่ะแมงกะพรุนมีความสดมากกรึบมากแล้วก็ตัวพริกเกลือถั่วตัดอะค่ะตอนแรกนุ่นคิดว่ามันน่าจะเป็นรสชาติที่หวานหวานนำแต่จริงๆอะคือมันมีความกลมกล่อมไปด้วยกันพอกินคู่กันแล้วอะนุ่นรู้สึกว่ามันมีความแบบสนุกในปากอะสงสัยนิดนึงค่ะทำไมสีมันไม่เหมือนแมงกะพรุนทั่วไปอะคะ
สีจะได้มาจากตัวเปลือกไม้ค่ะที่เราเอามาใส่ตอนที่เราแช่ดองแมงกะพรุนนั่นแหละค่ะ ของสำรับนี้เป็นข้าวหุงน้ำฟักค่ะ
ข้าวหุงน้ำฟักแตกต่างจากข้าวปกติไงนะ
ปกติมันจะหุงรวมกันไปเลยค่ะแต่ว่าพอทำเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวมีบางท่านที่แพ้หมึกแพ้อาหารทะเลบางอย่างอะไรเงี้ยก็เลยใช้เป็นวิธีแบบตัก
อืม อืม
top ให้แต่ว่าเวลากินก็คือให้คลุกรวมกัน
กลิ่นหอมมากเลยอืม
ความตั้งใจคือให้มันเหมาะกับอาหารในสำรับนั้นๆด้วย
คือนุ่นสามารถกินข้าวอันเนี้ยกับตัวหมึกได้เลยเพราะว่าตัวข้าวอ่ะมันมีความหวานหวานจากน้ำฟักส่วนหมึกอ่ะมันมีความแบบความเค็มมันกินเข้าไปแล้วมันตัดกันแบบดีมากขอเป็นถัดไปเลยค่ะ
นะ เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะมีปลาทอดเกลือน้ำพริกมะกอก
โอเค
ว่า
อืม
จะไม่ได้เค็มเหมือนตอนที่ชิมมะกอกเฉยๆ
อ่าใช่อันเนี้ยมัน
เหมือนพอทำเปรี้ยวหวานแล้วมาเจอกับเค็ม
โอ๊ยอธิบายไม่ถูกแต่ว่าอร่อยมากเลยอะคือมันไม่ได้เค็มโดดนะมันคือเค็มที่แบบเค็มกำลังดีเพราะมันมีแบบรสชาติเปรี้ยวหวานมันเหมือนเรากินยำอะไรสักอย่างค่ะคือสามารถกินเปล่าๆก็ได้
สักอย่าง
แต่ละอย่างเหมือนกับพี่เมย์ให้ความสำคัญกับการใช้วัตถุดิบจากชุมชนมากๆ
มันเหมือนแบบถ้าวัตถุดิบต้นทางมันมาดีอะพอมาถึงเราอะง่ายแล้ว
อืม
เราไม่ต้องไปแปลงเขาไม่ต้องไปจัดการอะไรเขาเยอะแค่เราเอามาลงแล้วก็ส่งต่อ
ร้านเนี้ยมันให้อะไรกับพี่สองคน
มันกล้าพูดได้เต็มปากว่ามันมีความสุขมากเลยอะมันพาเราไปเจอผู้คนมันพาเราไปเจอวัตถุดิบเจออารมณ์ต่างๆทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่ทั้งหมดเลยที่เราเจอมันกลับเอามาบอกตัวเองอะต้องรู้จักให้อะแล้วก็พอยิ่งให้ยิ่งได้รับเป็นไงเรารู้ซึ้งเลยอะจะบอกทุกคนว่าเรื่องเนี้ยลองตั้งใจทำมันสักครั้งในชีวิตแล้วจะแบบจะเห็นผลเพราะเราเห็นมันมาแล้วบางทีได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ยเพราะว่าปลาดิษฐ์มันสอนให้เรารู้จักให้เนี่ยแหละจริงๆ